สวัสดีครับ สวัสดีพี เอ็น ไอ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้เอเชียอีสาน พามาหาอ่า มาตกปลาครับผมซิดเบ็ด อยู่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมจังหวัดระยองครับผมจังหวัดระยอง นี่สภาพไม้ แถวๆหางเขื่อนครับ ผมว่าสิลงนี่นี่แง่งนี่ ผมเป็นเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะมีปลา ตกปลานิลปลาอย่างปลาขาวปลาอย่างหลายเนาะคือล่องลงนาดินแล้วก็เรือนชิงหลิวนะครับอันนี้ แดดก็แห้งๆแน่หน่อยครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ เดี๋ยวลุยกันครับวันนี้หาเล่นหาซิดเบ็ดครับ สำหรับ สำหรับเนื้อที่ใส่วันนี้ก็เป็นนี่นะครับ ทำปีศาจนะครับ แล้วก็ ผงไผ่เขียว ผงไผ่เขียวครับ สองอย่าง แล้วก็มีเอ่อ มีห้ำสดห้ำสดอีกจักหน่อยครับผงไปจักหน่อย เพิ่มปริมาณนะครับเนาะ เดี๋ยวผสมเนื้อครับ ไปเดี๋ยวลงไม้แรกกันเลยครับ ไปลุ้นกันเบ้างครับ ลงไปสองคันแล้วกันครับอีกสองคันนี่เดี๋ยวต้องมาแต่ง ก่อแต่งอย่างใส่ก่อนครับ บ่ได้แต่งอย่างอยู่ <laughs> เดี๋ยวลงสองคันอีกก่อนเนาะ วันนี้เอาชิงหลิวมานำครับเดี๋ยวสิเล่นชิงหลิวนำระยะสามหก ปล่อยเย็นลงนี่ เดี๋ยววันนี้เล่นทั้งชิงหลิวทั้ง หาดินครับแล้วพร้อมกัน มาลุ้นไปด้วยกันมั้งครับวันนี้ มีผลงานมาครับทีมงานได้ฝากหน้าป่ะครับวันนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ชิงหลิวครับ หน้าดินตรงมีอากาศนะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วอ้าวมาแล้วครับแต้ม โอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เนี่ยจับปลา มาแล้วครับมาเลยครับ โอ้ข้าตนางเด่นชิงเหลียวอยู่ขั้นเกือบตกน้ำ ปลาอย่างบุญ เดี๋ยวดูกันครับ โอ้ปลานิ่นครับปลานิ่น ปลานิ่นใส่ง่ามอยู่เด้อ เออโอ้ย มาแล้วครับผมนี่แต้มแรกเข้าปลานิ่นใส่ประมาณสี่ห้านิ้วครับ เจ๋ว เอาหลุดแล้วถึง ไปหนึ่งแต้มครับ นี่ โอ้แต้มที่สองครับ เฮ้ยใส่ได้สวย เจ๋วเอาละครับ <laughs> มาอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นปลานิ่นนะครับ ใส่ง่ายเลยครับ โอ้ขอที่ตักที่ตัก โอเค แต้มที่สามครับ โอ้ใส่ได้สวยเลย ไหนบ้างจุดปลาจุดปลา โอ้แต้มที่สามครับ นี่นะ ตรงนี้ด้วยครับ ปลา โอเค แต้มที่สาม เดี๋ยวครับ เก็บปลาเก็บปลาครับ แต้มที่สาม มาอีกแล้วครับ แต้มที่เท่าไหร่นะ แต้มที่สี่ป่ะ แต้มที่ห้า อาจจะโตง่ามนี้ด้วยครับ เอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ครับ แบบที่หาเอาครับเลย สวย โอ้แบบนี้เป็นตะบ้าอย่างนี้นะครับ ปลาเขาดีอยู่ ไหนมาดูสิ ก็ เก็บสองสามมืออยู่เด้อ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับยามมื้อแลงครับ นี่ อยู่แพนั่น ก็เจ้าก็เจ้าเพิ่งมาลงเบ็ดกันนะครับ มาได้บางชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ ไกลๆนะครับ บรรยากาศดีขนาดครับยามมื้อแลง เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานกันนะครับ นี่ สรุปผลงานเฮามื้อนี้ครับ นี่เป็นไงครับ เฮ้ยสุดยอดครับผม เหยื่อลำปีศาจครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ เอ้ย บ่ผิดหวังครับผมออกไม้ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลมานี่ บรรยากาศช่วงแรงเออ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจะพอกันไหมนะครับผม มื้อนี้หมานครับมา เล่นนาดินอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล คลิปหน้าจะพอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ